ตั้งใจจะเข้ามาปฏิรูปในสามเรื่องด้วยกันในเรื่องของการศึกษาเทคโนโลยีแล้วก็ส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ค่ะตอนนี้ก็เป็น ความคิดไอเดียที่ก็เสนอให้พรรคได้ไปทำงานต่อกันเป็นกลุ่มเป็นทีมค่ะ
แต่นี่มันมามาทำงานในฐานะทำงานการเมืองเลยไหมคะ
ไม่ค่ะอย่างที่พูดชัดไปบนเวทีเลยว่าไม่เป็นนักการเมืองนะคะตอนนี้ไม่ใช่นักการเมืองเป็นทำเป็นในที่ปรึกษาพรรคแล้วก็จะมาจะมาทำด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่มาด้วยหัวใจที่อยากจะผลักดันให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาส ที่มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
แต่จะมีโอกาสที่จะทำงานการเมืองต่อไหมคะ
แต่ได้
เอ่ออันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะคะตอนนี้ขอเป็นที่ปรึกษาพรรคแล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดพูดเลยว่านี่คือก้าวแรก
วันนี้เนี่ยคุณแพทองธารเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยกับขึ้นพูดบนเวที
ค่ะ
มันก็เหมือนเป็นการเป็นตัวแทนของคุณพ่อที่ได้มีตัวแทนเข้ามาในทำการทำงานในงานการเมืองอะค่ะอนาคตข้างหน้าเราจะสานต่อเหมือน
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่คุณ
จริงๆไม่ต้องให้อิงไม่ต้องให้อิงมาพูดวันนี้อิงก็เอ่อแยกไม่ออกภาพกับคุณพ่อคือเป็นลูกคุณพ่ออยู่แล้วเนาะ
คุณแพทองธารพูดเลยไหม
<laughs> เราจะไปที่ไหนเราก็เป็นลูกของคุณพ่อซึ่งก็เป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยากเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ขอทำหน้าที่ที่ปรึกษาให้ดีที่สุด
การตัดสินใจในครั้งนี้นะครับเอ่อคิดนานไหมแล้วก็ได้คุยกับคุณพ่อมากน้อยขนาดไหนยังไงครับถึงตัดสินใจรับภารกิจนี้ต่อครับ
ค่ะ จริงๆเรื่องของเอ่อนวัตกรรมหรือเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเรื่องของโอกาสของคนรุ่นใหม่อะค่ะเป็นเรื่องที่เราคุยกันอยู่แล้วในครอบครัวว่าอยากจะส่งเสริมแล้วก็เน้นตรงนี้จริงๆนะคะซึ่งเราเองก็ไม่ได้ถนัดการเมืองเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาตรงนี้โดยที่ไม่ใช่เป็นนักการเมืองอิงก็ถือว่าอิงรู้สึก เอ่อคอมฟอร์ตในโซนนี้มากมากกว่าที่จะบอกว่าเป็นนักการเมืองนะคะ
ถ้าในอนาคตแล้วถูกเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคิดว่าตัวเองสามารถจะทำตรงนั้นได้ไหมคะ
คิดว่าตัวเองสามารถทำได้ไหมหรอยังค่ะ
ถ้าเกิดว่าแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเป็นองค์เอ่อคุณแพทองธารชินวัตร
เราคิดว่าวันนี้ที่เราพูดไปผ่านไปด้วยดีไหมก็ขอกำลังใจจากทุกๆคนด้วยนะคะก็เพิ่งเพิ่งมาใหม่ตรงนี้แล้วก็ทำงานทำงานอะไรผิดพลาดหรือไม่ตรงอะไรยังไงก็ฝากแนะนำกันด้วยแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนมากที่มาค่ะ
คุณพ่อให้กำลังใจยังไงไหมคะ
ใครนะ
อุ๊งอิ๊งนะครับ
ชินวัตรอะค่ะ
เป็นใครอ่ะ
ลูกสาวคุณทักษิณ
เป็นใครอ่ะ ก็ไปว่ากันมา
มันเป็นการแบบเอา generation ใหม่มากดดันท่านนายกไหมคะว่า
คนละภาคกับคนละภาคไป
ไม่ตามออกไปแล้วนะคะ
นายกเห็นคุณอุ๊งอิ๊งมาเล่นการเมืองแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใครนะ
อุ๊งอิ๊งนะครับ
ชินวัตรอะค่ะ
ลูกสาวคุณทักษิณ
เป็นใครอ่ะ เป็นใครอ่ะ ก็ไปว่ากันมา
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยท่านเนี่ยนะครับเคยฉีกบัตรเลือกตั้ง เมื่อ วันที่สองเมษายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับที่หน่วยเลือกตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการ เขตและแขวงสวนหลวงนะครับ ซึ่งการที่อาจารย์ชัยยันเนี่ยเป็นอาจารย์สอนนะครับขอรูปถัดไปฮะ เป็นอาจารย์สอนวิชารัฐศาสตร์ นะครับให้กับนิสิตนักศึกษาเนี่ยนะครับแต่กลับ มีพฤติกรรมในการฉีกบัตรเลือกตั้งและการฉีกบัตรเลือกตั้งเนี่ยเมื่อวันที่สองเมษายนปีสี่เก้าเนี่ยครับสุดท้ายเนี่ย มันก็นำไปสู่การปฏิวัติเมื่อวันที่สิบเก้ากันยาปีสี่เก้านะครับซึ่งก็นำความบอบช้ำมาให้กับประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งผมก็เรียนถามว่าพฤติกรรมเนี่ยนะครับของอาจารย์ชัยพรเนี่ยนะครับที่ไปฉีกบัตรเลือกตั้งแล้วท่านก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือให้กับนิสิตนักศึกษาของคณะรัฐศาสตร์เนี่ย มันเหมาะสมหรือไม่นะครับ
เรื่องการเมืองวันนี้ถือว่าร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาสู่พรรคเพื่อไทยของคุณอุ๊งอิ๊งทายาทของดรทักษิณชินวัตรนะครับนายรัฐมนตรีที่มีคนรักมากที่สุดในประเทศไทยคำว่ารักนี่หมายถึงเรื่องที่พิสูจน์ได้ผ่านการลงคะแนนในการเลือกตั้งนะครับที่ดรทักษิณนะครับเมื่อเป็นผู้นำประเทศชนะการเลือกตั้งด้วยแลนด์สไลด์ในปี สี่สิบสี่ ในปี สี่สิบเก้า หลังจากนั้นถูกรัฐประหารไม่สามารถมีตำแหน่งทางการเมืองได้แต่พรรคการเมืองซึ่งมีความเชื่อมโยงในความรู้สึกประชาชนกับดรทักษิณไม่ว่าจะเป็นพลังหรือประชาชนหรือเพื่อไทยหลังรัฐประหาร สี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันชนะการเลือกตั้งทุกครั้งทหารฉีกฉีกรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ใช้กติกาที่ทหารเขียนใน ห้าสิบ พลังประชาชนก็ชนะ ทหารฉีกรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เขียนกติกาใหม่เพื่อเอื้อประโยชน์กับพลเอกประยุทธ์เพื่อไทยก็ชนะอยู่ดีดังนั้นการที่พรรคเพื่อไทยมีลูกสาวของอดีตนายกทักษิณซึ่งก็เป็นหลานสาวของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ด้วยนั้นมันกลายเป็นการสื่อสารไปยังผู้สนับสนุนทางการเมืองว่าณบัดนี้นะครับ ตระกูลชินวัตรกับพรรคเพื่อไทยที่หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนเนื่องจากที่ผ่านมานั้นไม่มีคนในนามสกุลชินวัตรเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยนั้นความชัดเจนตอนนี้เกิดขึ้นแล้วคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารลูกคุณทักษิณหลานคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาสู่การเป็นที่ปรึกษาพรรคลือกันอย่างหนักนะครับว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกไปด้วยแต่คำถามนี้คุณทักษิณไม่เคยเคยพูดนะครับคุณอุ๊งอิ๊งเองก็ไม่เคยพูดบอกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องซึ่งไกลเกินไปนะเวลานี้เป็นที่ปรึกษาเฉยๆเท่านั้นนะครับแต่ภาพความเป็นลูกคุณทักษิณแน่นอนว่ามีความยิ่งใหญ่ทางการเมืองนะครับเพราะว่าเมื่อเห็นลูกคนนึกถึงพ่อและเมื่อเห็นพ่อความรู้สึกผูกพันกับพรรคเพื่อไทยก็จะลามมาเป็นการลงคะแนนกับพรรคเพื่อไทยด้วยดังนั้นการปรากฏขึ้นของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนั้นมันกลายเป็นการเกิดความเห็นที่แตกต่างกันสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือแบบกลุ่มขี้อิจฉานะครับกลุ่มริษยานะครับซึ่งออกมาโจมตีคุณอุ๊งอิ๊งอย่างหนักหน่วงไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับวัยหกสิบเจ็ดผู้สื่อข่าวถามว่ารู้จักแพทองธารไหมนะครับทำหน้าเชิดเชิดหยิ่งๆนะครับ ในวันเดียวกับที่หกล้มเกือบจะหัวความกลางทำเนียบเนี่ยนะครับบอกว่าไม่รู้จักคนคนนี้คือใครหลังจากนั้นคุณอุ๊งอิ๊งตอบโต้ไปว่าดิฉันชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนะครับหลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เงียบไปนะครับหลังจากนั้นขบวนการโจมตีคุณอุ๊งอิ๊งก็เริ่มขุดคุยเรื่องของการเรียนนะครับสมัยจุฬาซึ่งเป็นข่าวลือซึ่งมีการซุบซิบนินทากันอย่างหนักตั้งแต่คุณอุ๊งอิ๊งจะเข้าไปเรียนที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาจนตอนนี้ได้ปริญญาจบแล้วก็ยังกล่าวหานินทากันไม่เลิกนะครับ มากันตั้งแต่ชัยยันชัยพรอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬานะครับซึ่งมีบทบาทอย่างสูงในการฉีกบัตรเลือกตั้งปีสี่เก้าแล้วก็สนับสนุนการรัฐประหารปีสี่เก้าส่วนรัฐประหารปีห้าเจ็ดนั้นชัยยันบอกว่าตัวเองไม่ได้หนุนนะครับแต่การต่อต้านรัฐประหารปีห้าเจ็ดนั้นชัยยันไม่เคยเข้าร่วมด้วยแต่อย่างใดนะครับหรือแม้กระทั่งปรินาไกรคุปซึ่งก็พยายามจะมาปั่นกระแส เรื่องการเรียนของคุณอุ๊งอิ๊งอีกเช่นกันนะครับคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อวานก็ตอบดีนะครับนั่นคือตอบไปว่าจุฬาใช้เส้นเข้าได้ด้วยเหรือคะนะครับซึ่งก็เป็นการตอบโต้ที่ค่อนข้างเจ็บแสบเพราะคนที่เปิดประเด็นโจมตีคุณอุ๊งอิ๊งคืออาจารย์รัฐศาสตร์จุฬานะครับถ้าเกิดอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาบอกว่าอุ๊งอิ๊งใช้เส้นคำถามใหญ่คือแปลว่าจุฬาใช้เส้นได้ใช่ไหมชัยยันชัยพรซึ่งเคยเป็นหัวหน้าภาคปกครองจะบอกว่าคณะรัฐศาสตร์ที่ชัยยันทำงานเป็นสถาบันที่คนใช้เส้นเข้าไปได้อย่างนั้นหรือหลังจากนั้นนะครับการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เงียบกริบลงทันทีนะครับพรรคเพื่อไทยตอนนี้ออกมายืนยันนะครับว่าท่ามกลางกระแสการโจมตีคุณแพทองธารนั้นคุณแพทองธารไม่ใช่บุคคลซึ่งแตะต้องไม่ได้นะครับหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันว่าแพทองธารเป็นคนที่แตะต้องได้เพราะเมื่อเข้าสู่การเป็นบุคคลสาธารณะทุกคนแตะต้องได้ทั้งนั้นนะครับการเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำกับพรรคเข้าข่ายบุคคลสาธารณะไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นการตรวจสอบคุณแพทองธารไม่ใช่ปัญหาแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือคนบางกลุ่มจงใจเจตนาไม่สุจริตจงใจ ตรวจสอบโดยอ้างว่าเป็นการตรวจสอบแต่จริงๆเป็นการใส่ร้ายป้ายสีเอาเรื่องเก่าที่ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วจบไปแล้วขุดคุยออกมาสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นการตรวจสอบแต่เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพทำให้สังคมแตกแยกอยู่กันไม่ได้ปิดโอกาสคนรุ่นใหม่ในการเข้าสู่เส้นทางการเมืองหมอชลน่านย้ำนะครับว่าการตรวจสอบคนในสนนการเมืองนั้นเป็นเรื่องปกติถ้าตรวจสอบแล้วประเทศชาติได้ประโยชน์แต่ถ้าตรวจสอบในเรื่องที่เขาตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้วจนเขาเรียนจบรับปริญญาจากจุฬาไปจะยี่สิบปีแล้วแบบนี้เป็นการหาเรื่องซุบซิบนินทาว่าร้ายไม่สุจริตใจเช่นเดียวกับการออกมา แถลงของคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับพูดถึงการที่ชัยยันชัยพรออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณอุ๊งอิ๊งขุดคุยเรื่องที่ อุ๊งอิ๊งเรียนจบปริญญาไปเรียบร้อยแล้วรับปริญญาไปเรียบร้อยแล้วนะครับยุทธพงศ์จรัสเสถียรหัวหน้าพรรคเพื่อรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าพฤติกรรมของชัยยันชัยพรที่ไปฉีกบัตรเลือกตั้งและเป็นอาจารย์สอนรัฐศาสตร์จุฬานั้นเหมาะสมหรือไม่การที่เป็นอาจารย์ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนั้นเหมาะสมหรือไม่ขอให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าวได้แล้วดังนั้นปฏิกิริยามีทั้งสองแบบนะครับแบบที่อาจจะเป็นฝั่งซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพูดไว้ว่าคนที่ออกมาวิจารณ์อุ๊งอิ๊งนั้นเกิดจากความกลัวว่าจะแพ้อุ๊งอิ๊งหรือว่าแพ้พรรคเพื่อไทยหรือพูดตรงๆคือพ่ออุ๊งอิ๊งนะครับก็เลยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักอันนี้คือสิ่งที่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับหรือว่ากรรมการพรรคเสรีรวมไทยคนอื่นๆสะท้อนไว้นะครับปฏิกิริยาของเพื่อไทยในเวลานี้นะครับน่าสนใจนะครับเพราะว่าการออกมาตอบโต้ไม่ว่าจะเป็นโดยคุณอุ๊งอิ๊งเองหรือคุณหมอชลน่านเองนั้นแสดงเห็นว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยได้เปลี่ยนสไตล์การเล่นการเมืองนะครับนั่นก็คือเมื่อมีการโจมตีในรูปแบบของการชกใต้เข็มขัดในอดีตนั้นนายกทักษิณหรือคุณยิ่งลักษณ์นั้นมักจะตอบโต้ด้วยการไม่เล่นวิธีชกใต้เข็มขัดกลับนะครับแต่ในเวลานี้เมื่อมีการตอบโต้ด้วยการชกใต้เข็มขัดนะครับขุดเรื่องเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วมาด่าหลังจากที่เขารับปริญญาไปเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนั้นพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวว่าคุณอุ๊งอิ๊งใช้วิธีการใหม่คือตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันถ้าชกใต้เข็มขัดก็พร้อมจะด่ากลับไปอย่างรุนแรงจนคนที่ด่านั้นเสียผู้เสียคนไปเองนะครับวันนี้โพลดูสิบโพลน่าสนใจนะครับออกมาสำรวจความเห็นประชาชนเรื่องการเลือกตั้งความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองสำรวจประชาชน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คนถามประชาชนตรงๆว่าถ้ามีการเลือกตั้งประชาชนคิดว่าพรรคไหนจะได้คะแนนเสียงมากที่สุดคำตอบคือพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ สามสิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้แฟนคลับเพื่อไทยอาจจะยิ้มนะครับแต่พรรคอันดับสองนั้นคือพรรคก้าวไกลนะครับ ยี่สิบห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสองส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้นไม่เห็นฝุ่นนะครับเข้าใจว่าตอนนี้อาจจะยังทะเลาะกันไม่เลิกนะครับมาเป็นอันดับสองส่วนแคนดิเดตนายกอันนี้เพื่อไทยอาจจะเซ็งเล็กน้อยเพราะว่าผลสำรวจนั้นอยากให้พิธาเป็นนายกนะครับ ยี่สิบแปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือประยุทธ์ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนของเพื่อไทยนั้นตอนนี้ยังไม่มีการระบุออกมานะครับเพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าจะเสนอใครเป็นแคนดิเดตนายกดังนั้นโจทย์ของเพื่อไทยน่าสนใจนะครับคนเชื่อว่าเป็นพรรคอันดับหนึ่งจะจะยึดตำแหน่งนายกจากพลเอกประยุทธ์ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อไทยในการชูแคนดิเดตนายกที่ตรงใจประชาชนนะครับนี่คือเรื่องของการเมืองยุคเพื่อไทยนะครับตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันกับกลุ่มกระบวนการโจมตีใต้เข็มขัดนะครับ